อ๋อถ่าย
มาดูกันครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
Tuna bread.
อันนี้อ่ะ
Spicy shrimp bread. Spicy shrimp.
อันนี้เป็นเมนู <coughs> ที่มานั่งกินที่ร้านอะไรนะ
Subway.
อร่อยนะครับ อันนี้ของผมจะเป็นกุ้งนะครับ อันนี้จะเป็นไส้ทูน่าครับ อ้าว ชีส ว้า
นิดเดียว อร่อย
เป็นอีกเมนูที่แนะนำครับ อะไรนะ ชื่ออะไรนะ
Spicy shrimp.
แล้วของพี่อ่ะ
At Subway
ของพี่
ใช่ ของพี่ Spicy shrimp.
แต่ว่าคนละไส้เฉย
ใช่
ๆครับผมสำหรับคลิปนี้ก็
Add ชีสด้วย ไม่ add ชีสไม่อร่อย
Add ชีสด้วยเหรอ อันนี้ไซส์เท่าไหร่นะ มันมีกี่ไซส์
สองไซส์
สองไซส์
30 กับ 15
30 กับ 15
แต่เรากิน 15 เพราะว่า 30 ใหญ่ไป
ใช่ครับ ขนาด 15 ก็ยังก็กินไม่หมดเลยครับ มันจะเป็นแบบ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ แป้ง
จำไม่ได้
เนาะ แป้งเอาประมาณแบบแป้งเขาทำแป้งขึ้นมา
มัน wrap
ใช่
แป้ง wrap
ตัวนี้ก็จะเป็นผักแตงกวาแล้วก็มีมะเขือเทศ มีสลัดใส่หลายอย่างเนาะ
อืม
มีอะไรบ้าง
มะกอกดอง
เนาะ
อืม
แล้วก็มีพริก พริกหยวก
พริก
หลายอย่าง อันนี้เป็นหอมอะไรเนี่ย
หอมแขก
หอมแขกครับ
ทำไมของหนูมันออกมาข้างนอกเนี้ย
อร่อยมากครับ ถ้าใครมาเกาหลีลองไปชิมดูครับ เมนูอะไรนะ
Spicy shrimp.
อ๋อ ครับผม จัดไปครับ อีกคำหนึ่ง
กินยังไงใช่เหรอ
ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมีเมนูอะไรเด็ดๆ เดี๋ยวจะมาแนะนำให้ ได้ให้อะไรนะ
ให้ชมกันอีก
ให้ชมกันอีก หรือว่าให้รู้ว่าเมนูเนี่ยอร่อยไหม ควรจะซื้อกินไหม อันเนี้ยแนะนำเลยครับ อร่อย
Spicy shrimp
ไปแล้วครับ
กับทูน่า
ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ เที่ยวตามงบ บ๊ายบาย